ป้าป้าอาจจะเล่าแล้วนะ อย่ามาบิ๊กโป๊แถวนี้นะ ทุกคนจะบอกว่า โอ้ย อุ๊ยป้าป้าใส่ได้ไหมแบบนี้ ไม่เป็นไรหรอกแค่ตรงนี้ แค่มีตุกโอเค คิดว่าไม่เห็นแล้วกันทุกคน จะเล่าว่าเรื่องเล่าเป็นอย่างไรก็คือป้าป๋า
อืม
ตั้งแต่ขามาแล้วจากโคราช โอ้โห นั่งรถหลายต่อมาก โคราชลบหนึ่งต่อไปสระแก้ว from โคราช to สระแก้ว from สระแก้ว ก็ bus station ใช่ไหมบี bus สระแก้ว from สระแก้ว bus station โอเค แล้วก็ one more bus one more coach to อะไรปะปะเขาเรียกว่า
อืม
bus station ที่โรงเกลือ แล้วก็มีฟรีมินิบัสก็คือว่า ต่อจากโคราชไปสระแก้ว รถโค้ชแล้วจากสระแก้ว <clears throat> ไปตลาดโรงเกลือไปลงที่ <coughs> บขสแล้วมีรถฟรีไปถึงด่านตรวจคนเข้าเมืองเลย โอเคก็คือ ประมาณนี้ไปลงที่หน้าด่านเลย โอเค ก็คือไม่ต้องเสียค่ารถใด ๆ ฟรี ทีนี้ก็คือแบบว่า โอ้โห หลายต่อมาก แล้วก็มา โอ้โห ขึ้นไป อีผัวขึ้นไป ก็เรื่องเล่าว่าขึ้นไปก็ไป เราก็ไปพาสปอร์ตไทย เพราะว่า เคยอ่าพาสปอร์ตไทยแล้วเอาผัวไปด้วย ว่าจะให้สแตมป์ตรงนั้น ทีนี้ไปขอเขาว่าจะสแตมป์ได้ไหม <coughs> อันนี้ด่านไทยตมไทย ไทย immigration โอเค ก็คือ ask ว่า husband can stamp ได้ได้ไหมว่าจะไทยพาสปอร์ต เพราะว่า husband married with Thai I think he's a Thai โอเค ก็คือแบบ I think he's a half Thai แล้วล่ะ โอเคเขา she married with a Thai อันนี้ไทย immigrate ก็คือแบบว่า ก็บอกว่าไม่ได้ฝรั่งต้องไปข้างบนเหรอ upstairs เหรอ
อืม
ฝรั่งต้องไป upstairs ก็คือ British ต้องไป upstairs I ก็แบบว่า อืม ก็ไม่รู้สินะ ก็คือแบบก็ไม่รู้ เพราะว่า เอ่อ ครั้งที่แล้วตมที่เราเข้าขาเข้าจะมาประเทศนี้ตมไทย บอกว่าเอาพี่มาคนเดียวเหรอทำไมฝรั่งไม่มาด้วยอะไรเงี้ยมาสแตมป์ตรงนี้ได้เขาว่างี้อ่ะผู้ชายเนาะเราก็ไม่รู้เนาะก็คือว่า last time ก็คือ immigrate อ่ะ when when we come from Thailand ใช่ไหมล่ะ ไทย immigrate บอกว่าเอ่อ can stamp upstairs เอ้ย can stamp ฝรั่งคือ husband can stamp with me ก็คือ same ก็คือไทยพาสปอร์ตใช่ไหมแต่ว่า this time ก็คือ I ask แล้ว she said บอกว่าอ่า she doesn't know ก็คือ have to go and stamp with the same person ก็คือ it's impossible How to stamp with the same person อันนี้ก็คือ the two เนาะ ก็คือประมาณเนี้ยเนาะก็แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรหรอก แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรเขาเขาบอกว่าก็ไปสแตมป์กับคนคนเดิม เอียก็แบบ มันจะเป็นไปได้ยังไง ก็คือ มันเป็นปีที่แล้วใช่ปะ เราก็ไม่รู้เนาะคิดว่าได้เนาะก็ไม่เป็นไรเนาะถามดูก็ไม่เป็นไร แต่ก็แบบ เราก็แบบ อืม ทีนี้ลงไปก็ไปรอผัว ผัวก็ไปต่อคิวนานคือ เรามากับฝรั่งคนหนึ่งเป็นผู้หญิงก็คือเขาขึ้นรถมาจากสระแก้วด้วยกันนี่แหละ โอเค ก็คือ we come with the one woman ก็คือ from from สระแก้ว one ฝรั่ง she's a French I think อ่าฮะก็คือแบบว่ามาด้วยกัน ทีนี้ เราก็โกรธตรงที่ว่า เออ ผัวเราต้องไปกับ <laughs> ผู้หญิงอีกคนก็คือว่า ผัวเราต้องไปผู้หญิงกับผู้หญิงที่แบบว่าเขาแบบ เขาเรียกอะไรกับฝรั่งอ่ะ เออ ไปไปสแตมป์ใช่ไหมเพราะเขาเป็นฝรั่งคือไปด้วยกันอย่างนี้ แล้วเรามาคนเดียวคือเราแบบรู้สึกแบบอุ๊ยอะไรจังเลย อะไรแค่นี้ก็ไม่ได้เนาะก็ประมาณนี้แล้วทีนี้ลงไปข้างล่างก็ไปเจอยิ่งกว่านั้นอีกก็มี อ่าลูกเล็กเด็กแดงก็รอพ่อเขานั่นแหละ ก็คือพ่อเขาเหมือนเป็นฝรั่งปะ ลูกเล็กเด็กแดงรออยู่ตรงนั้นน่ะ ตรงที่เรารอน่ะ ก็เด็กก็ร้องกระจองงอแงคือแบบมีแยกเนาะด่านไทยเนาะ อันนี้ก็พูดเนาะด่านไทยมีแยกว่าฝรั่งคนไทยแบบคนกัมพูชาอะไรเงี้ยมีแยก อือฮึ ทีนี้แต่ที่ด่านที่ กัมพูชานี่คือเขารวมกันก็จะไทยหรือว่า จะไทยหรือว่าฝรั่งอะไรเงี้ยก็คือแบบ equal หมดก็คือ ต้องไปต่อคิวเหมือนกันหมดโอเค ก็คือที่เดียวกันหมดโอเค ก็ประมาณนี้แหละ แต่ว่าด่านไทยคือเราก็ไม่เข้าใจตรงนี้เนาะ อ่า ก็เล่าสู่กันฟังอ่าทีนี้ก็แบบ เออ ทีนี้ก็ก็ตั้งแต่นั้นมาแหละ ก็ไม่เป็นไรทีนี้ เราก็มีแบบโกรธผัวอะก็คือแบบมีโกรธผัวว่า เออทำไม <coughs> แล้วตกลงก็ให้ผัวลงไปต่อด้านซ้ายด้านขวาก็คือมันเป็นของกัมพูชาทุกคน ถ้ามาจากไทยอะจากด่านไทยที่สแตมป์อะ มันเป็นของกัมพูเอ่อคือว่าเป็นของคนกัมพูชาที่เขามีพาสปอร์ตมาเนาะ แล้วก็ข้างบนจะเป็นของฝรั่งเนาะข้างล่างจะเป็นของ คนไทยเนาะคือแบบ ด่านไทยคือแยกแบบนี้คืองงมาก เออแบบ ทีนี้ก็แบบว่า อันนี้ก็เล่าให้ฟังเนาะว่าเรารู้สึกไงเนาะ แล้วก็เอ่อ พอเสร็จปุ๊บใช่ไหม ก็ เปิดโทรไปบอกผัวผัวก็ไปข้างบนข้างล่าง ไปตรงกัมพูชาอย่างนี้ก็คือไม่ได้เขาให้มาสแตมป์ข้างบน ทีนี้ก็เลย รอผัวนานมากผัวก็แบบ ศูนย์ว่าคือผัวก็โมโหว่าแบบ เออเนี่ยไปต่อแล้วต่ออีกอะไรเงี้ยผัวก็แบบก็ก็คือคือ ว่ากันว่าไงฉันก็ผัวน่ะ ก็มี มีมีมีว่ากันว่างั้นเถอะ ทีนี้ ก็แบบก็รอทีนี้มาถามผัวอีก เอ่อ immigrate ไทยก็คือ immigration ไทยก็คือไทย immigration ก็ด่านไทยก็มา มาถามผัว ผัวบอกว่าทำไมต้องขึ้นไป ด้านขวาทำไมต้องขึ้นไป มาที่ไทยไปที่ฝรั่งอะไรเงี้ย ไม่รู้อันนี้ผัวบอกอะเออเขาก็ถามผัวว่าทำไมอะไรเงี้ยเออ ทีนี้เราอะ จนเราปวดฉี่โอเค เราอะปวดฉี่ไม่ใช่ปวดฉี่ปวดจะเข้าห้องส้วมอะโอเค ปวดหนักอะอือฮึจะเข้าห้องส้วม เพราะว่าท้องไม่ดีใช่ไหมล่ะ ทีเนี้ยก็แบบไปรอผัวน่ะ รอตรงที่เดิมก็ส่งรูปไปให้ผัวดูเนาะ เราก็บอกเขาแหละว่ามันตามหากันไม่เจอน่ะ เข้าใจปะ ทางออกมีตั้งหลายทางกูไม่รู้ว่าผัวจะลงทางไหนใช่ปะ มันก็มีทางเดียวเขาว่าอย่างงี้ก็แบบ อันนี้ตำรวจไทยว่ามีทางเดียว อ่ะก็ก็แบบ ทีนี้ก็เลยแบบว่า เออ ก็ เขาเรียกอะไร ก็มารอผัวอยู่ข้างล่าง และทีนี้ปวด เข้าน้ำก็ไปถามคนแถวๆนั้นแหละคนกัมพูชาที่นั่งแถวๆนั้นแล้วว่าห้องน้ำไปทางไหน ก็ฝากกระเป๋าเขาไว้ เอากระเป๋า ไว้ตรงนั้น แล้วก็ เดินไปเข้าห้องน้ำนู่น ก็คือข้ามสะพานไปก็เข้าไปทางเขตเออกัมพูชาใช่ไหม พอสแตมป์จากไทยแล้วไปกัมพูชา เลยสะพานไปแล้วมันอยู่ด้านขวาโอเค ก็คือห้องน้ำอยู่ตรงนั้นก็ไปไปขอเขาเข้าตามจริงฟรีก็มีนะอยู่ข้างบนน่ะ ห้องน้ำที่จะไปสแตมป์ของที่ด่านกัมพูชานะ ปอยเปตเนาะ มีอยู่ชั้นบนห้องน้ำแต่ว่าเราอะไปเข้าข้างล่างก็คือแบบของ อ่าที่พวกคนขายน้ำอะพวกขายน้ำเป๊ปซี่อะไรเงี้ยเออก็ไปขอเขาเข้า ห้าบาทโอเคก็ไปจ่าย อืม นั่นแหละ ทีนี้ไปห้องน้ำมาแกไปถ่ายหนักมาแล้ว มาผัวยังไม่มาเลยโอเคแบบ ด่านไทยแบบ คนเยอะมากหรือเปล่าไม่เข้าใจแบบคนคนก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะแต่ว่าเหมือนแบบว่า เปิดแค่ไม่กี่เคาน์เตอร์ปะไม่รู้นะแต่อันนี้ขึ้นไปดูแล้วก็ ก็เห็นเปิดหลายเคาน์เตอร์แต่ทำไมมัน slow จังเลยเออนั่นแหละก็แบบช้ามากโอเคทีนี้ก็เลยมารอผัวที่เดิมโอ๊ยโทรหาผัวตั้งนานตั้งนานเราก็ไม่รู้ว่าเขาไม่ให้ใช้โทรศัพท์กูก็ไม่รู้ปะ ทีนี้ก็โทรว่าอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน แบบกลัวหากันไม่เจอไงมันสำคัญมาก เพราะว่าถ้ามันหากันไม่เจออย่างเงี้ย คือจะไปเที่ยวยังไงถูกปะเออก็เพราะที่ไทยด่านไทยมีแบบ ฝรั่งข้างบนคนไทยตรงชั้นล่าง ด้านซ้ายคนกัมพูชาอะไรแบบเนี้ย คือแบบพาสปอร์ตอะเออแบ่งแยกพาสปอร์ตแบบว่า ทำไมต้องแบบนี้ ที่ด่านกัมพูชาก็คือ ทุกคนต่อคิวเดียวหมดถูกปะก็มีแค่ของกัมพูชาที่ไปด้านซ้ายใช่ปะ ทีนี้เราจะไปด้านซ้ายทีนี้มีคนมาบอก เออ ก็ก็มีคนมาบอกดีเนาะว่า คนกัมพูชาก็เขาก็ช่วยเหลือดี คนนั้นที่ไปห้องน้ำเขาบอกว่า เออเนี่ย พี่ไปเข้าเลยเดี๋ยวผมดูกระเป๋าให้ ก็คือ ฝากกระเป๋าเดินทางเขาไว้ โอเค แล้วตัวเองก็ไปกับกระเป๋าเป้กระเป๋าอ่า เขาเรียกอะไร กระเป๋าสตางค์เนี่ย โอเค ก็ไป แล้วก็มาก็คือเขาก็ดี อือหือนั่นแหละ ทีนี้ก็รอผัวแบบตั้งนาน ไปห้องน้ำมาตั้งนานแล้วรอผัวอะไรเงี้ย เออ ทีนี้ก็ไปต่อคิวอีก ก็ไปทำวีซ่าให้ผัวเนาะ ก็คือทำไมเราต้องมาด่วนก็คือว่า ตอนแรกเราจะผัวนะจะไปสแตมป์ที่ไทยที่ด่านตรงด่านเกวียนใช่ไหม แต่ว่าผัวน่ะอยากได้คือไม่ต้องการ ต้องการได้สแตมป์วันนั้นเลยก็คือต้องมาแบบที่นี่เองเข้ามาที่นี่เองเราก็จะมาแบบเออกระเทินเรามาแล้วก็มาเที่ยวถูกปะเสียเงินแล้วก็จะเสียเงินเท่ากันแล้วก็มาเที่ยวทุกคนซาลาเปาซื้อที่เนี่ยกัมพูชาโชคดีขึ้นมาแท็กขึ้นแท็กซี่มามีคนไทยด้วย ไม่ใช่คนไทย คนกัมพูชาแต่พูดไทยได้เออก็เขาก็ช่วยอันนั้นอันนี้เยอะได้เยอะมากเออเขามากับลูกชายเขาอะนั่งข้างหน้า มากันคนขับอีกคนนึงข้างหน้าคนกัมพูชา แล้วก็มีคนไทย เออมีคนที่พูดไทยได้อะผู้หญิงกับลูกเขาอะบ้าบ้าอย่าเดินไปทางนี้นะเราตั้งกล้องอะแล้วทีนี้ผัวด้วยกระเป๋าเขาจอด คนแท็กซี่เขาจอด เขาก็ช่วยดีมาก อือหือขึ้นแท็กซี่มาแท็กซี่ก็มาอยู่แต่ว่า รถบ้านธรรมดาเนี่ยแท็กซี่มาแต่ว่าสามสี่ชั่วโมงมานี่ทุกคนในขณะออกขึ้นรถที่โคราชไปสระแก้วรอบแปดโมงสามสิบโอเคยังมาถึงค่ำมาก เรามาที่สามเรียบอืมแล้วทีเนี้ยก็แบบ อืม แล้วจะบอกว่าขึ้นรถเมล์ขึ้นรถมาแท็กซี่มาใช่ไหมฉันอะอันนี้เป็นความเชื่อโปรดใช้วิจารณญาณฉันนั่งหลังสุดผัวนั่งหลังสุด ได้ยินมาตามทางอะทุกคน ได้ยินเสียงลมหายใจ แต่ว่า สัมผัสว่าเป็นผู้ชาย โอเค สูงอายุ แต่ไม่รู้นะ แบบเนี้ย คือเรานั่งมาแบบเหนื่อยมากอะแล้วเราก็แบบถอนหายใจตลอด ประมาณเนี้ย แบบ I'm tired ไง I was tired ก็แบบ เออเออถูกแล้ว I'm tired ก็คือแบบ I was แบบ <sighs> because long hour since this morning okay eight thirty I travel from Thailand อือฮึโคราช to here นะ ก็คือเหนื่อยแล้วอะทีนี้ก็ได้ยินเสียงผู้ชายแก่อยู่ข้างหลังกูเนี่ยนะทุกคนแบบ ประมาณเนี้ยกูก็เฮ้ย <laughs> กูรู้แล้วว่าไม่มีใครนั่งอยู่ข้างหลังโปรดใช้วิจารณญาณเป็นความเชื่อส่วนตัวส่วนบุคคล <laughs> ไม่มีใครนั่งหลังมีฉันกับผัวนั่งตรงนี้ ข้างหลังเป็นที่เก็บของไว้กระเป๋า รถแวนนะแกอืมทีนี้รถเก๋งแวนเนาะทีนี้ฉันก็เฮ้ยก็ไม่พูดอะไรไม่เล่าอะไร แบบผัวผัวน่ะ จะกลัวอะไรเงี้ยใช่ไหมก็ไม่ได้เล่า พอสักครู่ยังไม่ทันเท่าไหร่ประมาณสิบสิบห้านาทีรถก็มา ลุงคนขับแท็กซี่อ่ะก็แบบ ปี๊บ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 ตลอดทางแกฉันก็ว่ามีใครไม่พอใจแกบีบตลอดทางโอเค แล้วก็คือบีบเยอะอะบีบแต่เยอะอะแล้วทีนี้นะแม่ลุงแกก็ขับมาเรื่อยๆเบรกจื๊ดอย่างเงี้ยเบรกแบบกับหัวทิ่มแล้วรู้ไหมว่าอะไรคนจักรยานล้ม นอนหงายแบบหงายกลางพาดมาเดชะบุญรถที่รถฉันเนี่ยแท็กซี่ฉันมาจอดอีประมาณเมตรหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรกว่าๆสองเมตรเออ ประมาณเมตรครึ่งเอี๊ยดแต่เนี้ยแก ถ้าไม่ใช่รถแท็กซี่ซี่เออถ้าไม่ใช่รถแท็กซี่ที่ฉันนั่งมานะ คือผู้ชายคนนั้นคงก็คงไม่รอด ก็เห็นว่าสลบไปแล้ว อือฮึรถจักรยานเขาล้มอือฮึแล้วแบบ คือไม่รู้สติเลย ทุกคนช่วยกันหาม เพราะรถฉันเบรกจึ๊กใช่ไหมจึ๊กแบบเนี้ย ทุกคนตักตกใจ ฉันก็ตกใจแต่ยืนขึ้นดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น ยืนขึ้นในรถอะว่าเกิดอะไรขึ้นมองไปเห็นจักรยานเห็นคน ตอนแรกเหมือนไม่เห็นหัว แก ผ้าขาวปิดหัวไว้มันหัวขาด ผ้าขาวปิดหัวไว้ ทีนี้ พอไปเห็น คนลากออกมา เออ ยังมีหัว แก คือรถฉันน่ะมาช่วย เขาเข้าใจปะถ้ารถฉันไม่เบรกรถข้างหลังมาคือมาเร็วคือชนแน่นอนโอเค อืม คงไม่เหลือน่ะ แต่ไม่แก่เขาไม่เป็นไร โอเค อือฮึก็มีหลายคนอะหลายคนมากเลยที่หามเขาอะออกมา ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ แต่ว่า ฉันได้เห็นแบบนี้ โอเค ก็ไม่รู้ว่าจะตายไหมอะนะ ไม่รู้ว่าตายไหมไม่รู้เป็นอะไรไหมอืมนั่นแหละ ทีนี้ฉันก็ตกใจแบบเฮ้ยทำอะไรไม่ถูกอ่ะ พอเสร็จปุ๊บ ตกใจจนกระทั่งแบบ รถไปแบบ นิดนึงแล้วอะจากนั่นไปแล้วอะ เขาบอกอุ๊ย อุ๊ยแต่เทแบบโชคดีโชคดีโชคดีจากนี้ต่อไปกูโชคดีโอเคพอเห็นแบบ แบบนี้นะ พูดแบบนี้เลย พอเสร็จปุ๊บ ก็ไปก็ไป แล้วทีนี้ ฉันก็เลยสวดมนต์แก คือตกใจมากสวดมนต์ หลับตาแบบนี้สวดมนต์เลย ว่าอาหังสัมมาอะไรนะ ขอให้พระคุ้มครองพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุ้มครองลูก แกผัวน่ะมันเร่ง ตอนแรกมาแท็กซี่อยู่โอเค ฉันบอกว่าอย่าเร่งอือฮึ บอกผัวว่าอย่าเร่งให้อยู่เฉยๆเขาบอกว่าให้เราสิบห้านาที ฉันก็บอกผัวว่าอย่าเร่งนะ แก ผัวก็ไปเร่ง ไปเร่งพอออกมาปุ๊บเป็นอย่างนี้เลยอือฮึอันนี้ความเชื่อนะพอเสร็จปุ๊บแท็กซี่ก็จอด แท็กซี่นี้ก็ดีนะถ้าใครแบบไม่ไปแบบไม่เร่งไม่รีบอ่ะ อือฮึ ใคร ไปแบบไม่เร่งไม่รีบนะ ก็จอดแวะซื้อขนมมันเนี่ยอะไรเงี้ยของกินนั่นเนี่ยอืม ก็โอเคแต่ผัวก็แบบ ฉันก็รู้สึกเวียนหัวเพราะอยู่ในรถนานอือฮึ ผัวก็บอกแท็กซี่ว่า ให้มาส่งที่โรงแรม เพราะว่าฉันคือเวียนหัวอืม ส่วนใหญ่ก็แบบ ก็เลยแบบหน้ามืดหน้ามืด นั่งในรถนาน ทีนี้ ผัวก็แบบ บอกให้เขามา ส่งเขามาส่งตรงทางแยกตรงนี้ใช่ไหมก่อนจะถึงโรงแรม แกรู้ไหมว่าอะไร เราไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีซิมการ์ด เราไม่มี จี พี เอส มาหาโรงแรมโอเค เสร็จปุ๊บใช้ จี พี เอส เดี๋ยวใช้ จี พี เอส ของคนในรถ ในรถแท็กซี่อือฮึ เสร็จปุ๊บเขามาส่งทางแยกเราไม่รู้ว่าจะไปทางไหน มันมีโรงแรมซ้ายกับโรงแรมขวา ผัวชี้ไป นั่นไงโรงแรมนั้นด้านขวา ฉันไม่รู้นะไม่เคยรู้แล้วก็ไม่รู้ จี พี เอส ไม่ได้ดู จี พี เอส ฉันมองมาด้านซ้ายฉันบอกไม่ใช่อันนี้เหรอ <laughs> พอพูดเสร็จแต่คือไม่รู้นะ ฉันชี้ทางด้านซ้ายไม่ใช่นี้เหรอสุ่มๆพอเสร็จปุ๊บ เดิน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 ผัวเดินมาด้านซ้ายด้านซ้าย เออชื่อโรงแรมโอเค เป๊ะ โอเค ฉันน่ะชี้แต่ไม่เคยรู้ ไม่เคยมาโรงแรมนี้ โอเค แล้วก็ไม่เคยรู้ เป๊ะ ชี้ปุ๊บ เป๊ะเลย โอเค แก มันเป็นอะไรวะ คือแบบ ทีนี้ฉันก็แบบว่า พอเสร็จปุ๊บ ก็มาถึงโรงแรมเลย จนผัวแบบ เฮ้ย แกเดาถูกได้ไง บ้าบ้า you know บ้าบ้า you know when the car like that man sleep uh, not is like collapse on the road ใช่ไหม
Mm. Mm.
When the car stop to help him ใช่ไหม Not the the car stop.
Mm.
If if not he will be dead by now. <laughs> Well,
You didn't start, it would have gone right, they would have cut him in half.
you know you know why? Uh, if he if he doesn't stop doesn't stop or he turn left or turn right,
You you run over him.
the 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 car behind us อือฮึ drive to like this อือฮะก็คือว่านั่นแหละ ช่วยชีวิต You know what I do after that? I pray I pray in Thai ป่ะป่ะ And I never come here ใช่ไหม
Mm.
I เดี๋ยว I never come what to this soil I don't know ใช่ไหม We don't have G P S. I guess ว่า hotel is on the left <laughs> เป๊ะ exactly <laughs> hotel okay hotel he book โอเคอือหือเอาคำว่าอยู่เบ้มาก ก็นั่นแหละ คือว่าเป็นไปได้ไง อันนี้หลังจากสวดมนต์เนี่ยอยู่บนรถ ก็บอกว่า ให้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุ้มครองลูกให้ลูกถึง พูดในใจว่า ให้ลูกถึงโรงแรม ให้ลูกถึงที่หมายอย่างปลอดภัย พอเสร็จปุ๊บ โรงแรมนี่ <laughs> เป๊ะ <laughs> เป็นไง นั่นแหละปะว่า นี่ก็เป็นความเชื่อทุกคนก็โชคดีที่ไม่เป็นอะไร ตอนเช้ารถมา รถกระบะตัดหน้าแล้วไปทีหนึ่งแต่ไม่เป็นไรทุกคน นี่ยังพูดว่าโชคดีที่มีพัดดี อือฮึคนข้างๆก็มองหน้าผัวก็มองหน้า ตอนที่นั่งรถจากสระแก้วนะตัดหน้าไปแล้วทีหนึ่งอืมรถอือหือ นั่นแหละ เราน่ะบอกผัวแล้วตั้งแต่ตอนแรกว่า ให้มาตอนสิบโมงสามสิบแต่ถ้ามาก็จะมาไม่ทันแหละด่านเขาจะปิดไหม นั่นแหละ แต่ผัวจะมาแปดโมงก็ใช่ปะอืม ก็ตัดสินใจว่าไม่ ไม่ได้เอาลูกมาด้วย เพราะว่าอะไร เพราะไม่รู้รู้สึกว่า รู้สึกว่ามันจะมีอะไร ก็เลยไม่เอาลูกมา อืม ป้า I feel what I got like something that's why I didn't take my boy with me too my son บ้าบ้า I didn't take her with me อืม นี่แหละรู้สึกว่ามันจะมีอะไรที่แบบ เราถึงไม่เอาลูกมา หมายถึงว่าแบบรถตัดหน้าอะไรอย่างเงี้ยเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยอืม ก็นั่นแหละก็ผ่านไปด้วยดีทุกคน ก็สู่โรงแรมอย่างปลอดภัยนั่นคือโรงแรมเป็นแบบพออยู่ได้ เราอยู่โรงแรมแบบว่าสองสามดาวเราไม่ได้อยู่แบบว่าห้าดาวอะไรแบบนี้เราอยู่โรงแรมเล็กๆแบบเป็นเกสต์เฮาส์อะไรเงี้ยอืม ก็นั่นแหละ ก็เล่าสู่กันฟังทุกคน ก็เขาบอกว่า ก็ไม่ค่อยพอใจว่าผัวอะไรว่าไม่ค่อยพอใจเพราะผัวน่ะ คุยกับผู้หญิงฝรั่ง แบบจะลืมจะลืมเมียเราวะเธอจะลืมเมียเหรออะไรเงี้ยอืมดับว่าผัวแบบก็คือนะทุกคนเข้าบ้านอย่างเงี้ยซาลาเปาเขาอร่อยนะหมูสับเขาจะเป็นแบบเหมือนก็สับกุ้งแห้งมีกลิ่นกุ้งแห้งมาแล้วมันแบบมันแค่มันอร่อยอ่ะจากนี้ก็จะนอนแล้วตื่นก็จะไปหาอะไรกินทุกคนโอเคก็เล่าสู่กันฟังนะว่าผ่านไปด้วยดีคือก็มาถึงโรงแรมอย่างปลอดภัยพอชี้มาปุ๊บก็เจอโรงแรมปั๊บเลยอืมนั่นแหละเรื่องเล่าคนดีผีคุ้มแต่ว่าเสียงที่ได้ยินอะไม่รู้เสียงใครแต่ไม่มีใครนั่งข้างหลังแต่คนคนหนึ่งที่มาด้วยก็คือญาติญาติเขาเอ่อนั่นแหละประมาณนั้นเขาบอกอืมว่าเขาจะรีบมาแท็กซี่ก็ยังไม่ออกที่ตอนแรกถึงนานที่สุดแท็กซี่ก็ได้มาโอเคประมาณนี้ผมนี่คือเรื่องเล่าเอางั้นอ่ะว่าแล้วแค่นี้ก่อนแล้วสู่กันฟังบาย